สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการเพิ่มความเร็วของ Windows สิบ นะครับผม เบื้องต้นนะครับ ก็ทำตามผมนะครับ ก็คือคลิกที่ This พี ซี นะครับผม เลือกที่ Property เข้ามาที่ Advanced นะครับผม แล้วก็ Setting แล้วก็เลือกอันที่สามนะครับผม เพื่อปิดทุกอย่างนะครับ แล้วก็เราจะใช้แค่สามอย่างนะครับผม ก็คือ หนึ่ง แล้วก็ Show Windows แล้วก็ Show Thumbnail นะครับ สามอย่าง กด Apply แล้วก็กดโอเคนะครับผม โอเค แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เข้ามาที่ System นะครับผม แล้วก็เลือก Drive C นะครับผม แล้วก็กด Config แล้วก็เลือก Disable นะครับ Apply ตอบ Yes แล้วก็โอเคนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะปิดแล้วก็เราจะมาล้างไฟล์ขยะนะครับผม ไฟล์ขยะจะเป็นตัวที่ทำให้เครื่องเราช้าอีกหนึ่งอย่างนะครับผม ไวรัสคือหนึ่งแล้วก็อีกตัวนึงก็คือไฟล์ขยะนะครับผม ซึ่งการล้างไฟล์ขยะจะมีอยู่สองแบบก็ ก็คือหนึ่งก็คือ search คำว่า temp นะครับ อันนี้คือแบบหนึ่งนะครับผม การล้างไฟล์ขยะ ล้างอันนี้ทั้งหมดเลยก็คือล้างได้ครับผม มันจะไม่เป็นปัญหากับคอมพิวเตอร์ของคุณแต่อย่างใด หรืออีกแบบนึงก็คือ search คำว่า disk clean up นะครับผม แล้วก็เลือก Drive C นะครับผม เขาก็จะเลือกไฟล์ขยะมาทั้งหมดนะครับผม แล้วเราก็สามารถติ๊กทั้งหมดนี้เลย แล้วก็ตอบโอเคไปครับ แล้วก็ delete ไฟล์นะครับผม จะไม่เป็นปัญหาของคอม จะเป็นแค่ไฟล์ขยะนะครับผม รอนิดนึงนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ